สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวระบบของเกม ชินเอ็นโน Reconquista ให้ Reconquista ไม่ใช่อีก Reconquista นะครับอ๋อเราก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเกมค่ายนี้เป็นของค่ายอะไรนะครับอ่าเป็นของค่าย Lunasoft ครับผม ผลงานของเก่าก็คือ My Baker นะครับ ซึ่งรูปภาพก็อยู่ข้างล่างนะฮะ ตามรูปนั่นแหละครับ เรามาดูระบบของเกมนี้กันดีกว่าครับ ก็อย่างที่แล้วมานะครับ เนื้อเรื่องผมขอสกิปไปเลยแล้วกันนะก็สกิปอีกนั่นแหละครับ คุณต้องไปลองกันเองแล้วล่ะครับนะระบบคร่าวๆก็คงประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าผมจะมาพูดให้มันเข้าใจง่ายๆแล้วกัน นี่คือเมืองเรานะครับ และไอตัวที่วิ่งอยู่นี่คือทหารของเรา อ่า ข้อแรกนี่ก็คือการดูนะครับ เนี่ย ซ้ายขวาหน้าหลัง แล้วถ้าเกิดกดเลือกข้อแรกแล้ว เราจะสามารถกดที่เมืองเราได้ ข้อแรกก็นี่ก็คือ อ่า ข้อมูลของเมืองของเรานะครับ ส่วนข้อที่สองนี่คือการสร้างยูนิต ซึ่งตอนนี้เรายังมีแค่ส่วนของจอมมารนะครับ อ่า นี่ก็คือส่วนของคน ดาร์ฟและเอล ซึ่งวิธีการสร้างก็คือกดคลิกที่ตัวที่เราจะสร้างนะครับ กดขึ้นไปครับ แล้วก็กดตกลง เทิร์นหน้า เขาก็จะเสร็จนะฮะ ตามที่เราต้องการก็คือตามค่า ซี พี ของเรา ข้อที่สอง เทคโนโลยี ก็คือให้อัพ skill นั่นแหละครับ ของตัวนางเอกนะครับ การอัพ skill ก็คือต้องใช้เงินก็คือตรงนี้นะครับ เนี่ย พอกดใช้ไปแล้วแล้วก็รออีกสาม turn ครับ skill นี้ถึงจะใช้ได้นะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็น skill passive นะครับ ก็คือติดตัวของทหารของเราไปเลย จะมีน้อยครับ ที่เป็น skill ที่ใช้กำราบศัตรูนะฮะ ก็ cancel ไป ข้อที่สามนี่ก็คือการ up level ของพวกเธอนะครับ เรานางเอกที่มาตั้งแต่ต้นหรือว่าเราจับมา เราจะมาฝึกให้เธอทำการบ้านครับผม ซึ่ง เนี่ยนะครับ การบ้านของเธอมีเยอะนะ เราก็ดูค่าการบ้านจากตรงนี้นะครับ ที่ ค่านี้จะได้ตั้งแต่จะได้จากการฆ่าศัตรูนะครับ ยิ่งเราฆ่าศัตรูได้ได้เท่าไหร่ ไอ้ตรงนี้ก็จะได้มากขึ้นเท่านั้นนะ ส่วนนี่ก็คือ เงินนะครับ เงินที่มันเป็นสัญลักษณ์เงินเนี่ยครับ แทงไอ้ทองสีเงินเนี่ย ไอ้ มันคือแท่งสีเงินนะฮะ คือมันเอาไว้สร้างตัว unit ของเรา เงินเนี่ยทองที่เป็นรูปเงินเหมือนเหรียญนะครับ เอาไว้ up skill ส่วนรูปยังไม่รู้จุดเขียวคือคนที่เราฆ่าเอาไว้ up level ของพวกเธอโดยการให้ทำการบ้านนะครับ คุณก็ไปดูกันเองแล้วกันครับแล้วกันนะครับว่าทำการบ้านยังไง ที่ผมเซ็นเซอร์นี่ผมก็เอาไฮแล้วนะฮะ ไม่มีอะไรมากหรอก โอเคครับ ข้อนี้คือ config ครับ คุณจะให้เพลงดังอะไรดังยังไงก็แล้วแต่คุณเลยนะฮะ Data หรือ Data นี่เองครับ เอาไว้ save หรือโหลด ซึ่งผมก็เล่นไว้เองแล้วก็ต้องเยอะนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็คือวิธีการสอนนะครับ ก็คือ คุณก็ไปดูเอาเองแล้วกัน เพราะว่า ผมก็สอนแล้วแหละ เนี่ย ที่ผมเล่นอยู่นี่คือการสอนฮะ ส่วนอันนี้ก็คือจบ turn นะ โอเคครับ turn แรกก็คงมีแค่นี้ก่อนแล้วกันฮะ สังเกตที่ขีดสีเหลืองเนี่ยครับ มันจะเยอะขึ้นเพราะว่าเราได้สร้าง monster มาใหม่นะฮะ ทีนี้ มันก็เหลือ เล็กๆน้อยๆ คือวิธีการบุกนะครับ ก็คือ กด ที่ข้อแรกนะครับ อ่า และข้อสาม ในนี้จะมีจำบอกจำนวนนะครับ ว่าเรามีทหารประเภทอะไรและมีอยู่กี่คน อันนี้คือออก อันนี้คือกอบลินนะครับ ให้เรากดออกเต็มเหนียวครับ แล้วก็กอบลินเต็มเหนียวครับ กดตกลง แล้วก็เลือกเมืองที่เราจะตี แล้วกดแล้วกดคลิกซ้าย เอ้ยคลิกขวาไปนะครับ แล้วก็กดจบ turn turn หน้า เราก็จะได้สู้แล้วครับ รูปแบบการต่อสู้ก็ อ่า เข้าสู่การสู้นะฮะ อันนี้คือการเลือกนะครับ เป็นดาบไฟ จากการฐาน คือเป็นรูปแบบนะครับ ก็คือจะมี ดาบ น่าจะแพ้โล่ โล่แพ้ค้อน ค้อนแพ้เวท แล้วก็ข้อสุดท้ายคือการหนีนะครับ ส่วนอันนี้คือกระบวนการจัดทัพว่าเราจะจัดทัพแบบไหน ซึ่งอันที่สามนี้ผมชอบมากครับ เพราะมันเรียงครับ แต่ผมไม่รู้หรอกว่ามันจะมีค่าแบบไหน เพราะว่าผมก็อ่านไม่ค่อยออก แต่เกมมันง่ายนะครับ ก็คือไม่ต้องคิดอะไรมาก เรามีตัว unit มากกว่ามัน เราก็ชนะแล้วครับ นะ แล้วกดไปครับ นี่ อย่างนี้นะครับ เริ่มการต่อสู้
この地はロードウォークの命。
ในการต่อสู้
魔王軍には渡しません。
ให้กดสเปซมันจะ เร่งความเร็วนะครับ ส่วนกดคลิกขวาคลิกซ้ายคือเลื่อนทิศทางนะครับ เวลาข้างบนถ้าหมดก็คือการต่อสู้จะจบนะครับ ถึงแม้เราจะมี อ่า เหลือเท่าไหร่ก็ตาม ถ้า ถ้าเกิดเรากดตรงนี้นะครับ ก็คือจำนวนทหาร จำนวนทหารที่ตาย จำนวนทหารที่เหนื่อยนะฮะ ถ้าเกิดตายแล้วก็คือตายไปเลย แต่ถ้าเกิดเหนื่อยแล้วตาต่อไปมันก็จะเพิ่มไปกับไอ้ร้อยยี่สิบเอก็จะกลับสู่สภาพเดิมนะฮะ ส่วนอันนี้คือการใช้ skill ซึ่งเรายังไม่มี skill ครับ เพราะเรายังไม่ได้อัพอะไรเลย ก็ปลดข้ามไปนะครับ แต่ว่า ผมจะมาใช้ส่วนนี้ให้ดูทีหลังแล้วกันนะครับ อ่า ส่วนข้อเมื่อกี้ก็คือกลับส่วนเมนูเดิมครับ อ้าวชนะแล้ว อะไรวะ ทำไมง่ายนิดเดียวเอง โอเคครับ มันก็มีอยู่แค่นี้นะครับ อ่า แล้วก็ขอโหลดในส่วนที่ผมเล่นปัจจุบันเลยแล้วกันครับ นะ เรามาดูกันอีกทีนะครับ เอ่อ ยังไงดีวะ ให้เรากดไปที่เทคโนโลยีนะครับ เนี่ยตัวเนี้ย จะมีของสี่คนนะครับ คนนี้พิเศษหน่อย ความจริงคุณเธอผมทองแล้วก็ตาสีฟ้านะครับ แต่ว่าเราให้เธอทำการบ้านจนเลเวลห้า จนสุดท้ายเธอก็เปลี่ยน คือไม่ใช่เปลี่ยนสิ เขาบอกว่าเปลี่ยนนิสัยครับผม การทำบ้าน ไอ้แต่การทำการบ้านทำให้คนเปลี่ยนนิสัยได้นะฮะ อืม ผมก็เพิ่งรู้วันนี้เนี่ยแหละ ก็ให้กดไปครับเนี่ยคือ skill tree ที่เราได้อัพไปแล้ว โดยการใช้เงินมหาศาลนะครับ ก็ ลง skill tree ก็เนี่ยประมาณนี้แหละครับ เนี่ยเราที่เราอัพไปก็รออีกหลาย turn เหมือนกันครับ แล้วก็นี่ก็เป็นตัวละครที่เราจับมานะ ก็ไม่มีอะไรมาก ทีนี้ส่วนสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่า ใน skill tree นะครับ มันจะมีตัวละคร เอ้ย มันจะมี skill ที่ทำให้ เอ่อ เขาเรียกว่าไงอะ skill ที่ทหารแบบใหม่จะเพิ่มขึ้นมา สังเกตดูที่การสร้างนะครับ เนี่ยครับ มันจะมีอีกสองตัวขึ้นมา เพราะว่าเราอัพ skill level ห้าจนครบนะครับ เราจะได้มาอีกสองตัว ส่วนเมื่อเราจะจับเจ้าหญิงเมืองอื่นได้ เราก็จะได้ทหารของพวกเขามาด้วย ให้มาอัพนะฮะ เนี่ยครับ ของดาร์ฟของเอลตามที่ผมบอกไป ทีนี้ในส่วนของ skill ผมก็ลองเลยแล้วกันครับ เพื่อให้พวกคุณเข้าใจว่า skill มันใช้ยังไง อ่า กดข้อสามนะครับ อ่า เรามีอยู่ที่สองตัวนะครับ ตัวนี้โคตรโหดเลยครับ ผมขอบอก เนี่ยครับ แล้วก็เราก็บุกมันเลยครับ แล้วก็จบ turn เลยนะครับ เนี่ยสู้กับมันแล้วครับ อุ๊ย มีดาวด้วยมั้ง ถ้าคือจัดทัพนะครับ ผมก็ใช้ชอบใช้ไฟนะครับ ส่วนการจัดทัพผมใช้ชอบใช้แบบนี้ฮะ
総員、第一種戦闘配置についてください。
สาวแว่นสุดยอดนะฮะ เฮ้ย เป็นดาร์ฟจริงๆด้วยว่ะ นึกว่าเป็นคนธรรมดา ทีนี้นะครับ ก็ให้มันสู้ไปก่อนครับ หลอดตรงนี้คือถ้าเกิดมันถึงจุดเมื่อไหร่เราใช้ skill ได้เมื่อนั้นนะครับ ตามที่ skill บอก แต่ผมว่ามันก็ไม่ได้ใช้อะครับ เวนว่ะ แย่จริง โอ้ อันนี้ อุ๊ย เราเจอทีละสองทัพกันเลยนะครับ ตัวละครสองคนนะฮะ สองสาวทหารเสือนะฮะ เราก็สู้มันเลยครับ เรามีสิบสองคน
魔王様に歯向かう輩など皆殺しにしてしまえばいいのよ。
ต้องขออภัยที่มันอืดนะครับ ความจริงมันกดข้ามได้ครับ แต่ว่าสภาพตัวละครทหารนะ ฝ่ายตรงข้ามมีประมาณสองร้อยกว่าฝ่ายผมมีตัวใหญ่ทีสองตัวนะฮะ มันก็เลย อาจจะมีปัญหาตรงที่มันแหลกนิดนึง อ่า รีบรีบโอ้ย เขาใช้ skill แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้บ้างครับ รอแป๊บหนึ่งครับ เต็มห้าสิบวิทีชัวร์อ่ะ โอเคครับ ก็คือกดที่คลิกที่ตรงกลางแล้ว เอาใหม่นะครับ คลิกตรงที่ที่ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกข้อแรก อ่า นี่คือ skill ที่จะใช้นะครับ แต่ผมรอสักนิดครับ นี่ครับ เลือกระยะที่เราจะใช้ครับ แล้วก็บึ้มหายครับ อ่า มีประมาณ skill ก็มีประมาณนี้ครับ อยู่ที่เราอัพ skill ทีที่ผมได้บอกไปนะฮะ skill นี้ก็ทำให้ทำให้พลังโจมตีลดลง ทำให้เนี่ยเป็นเหน็บชา อันนี้ก็อย่างที่คุณเห็นเมื่อกี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คงไม่มีอะไร เพราะผมยังไม่ลองกันครับ โอเค มันก็มีอยู่ประมาณนี้แหละครับ เกมไม่มีอะไรมากครับ มีวิธีการเล่นเพียงแค่นี้จริงๆนะฮะ เอาเป็นว่าวันนี้ผมขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ดีกว่าครับ ครั้งหน้าผมจะไม่เล่นเกมอะไรอีก พวกคุณก็รอรับชมนะครับ ขอบคุณครับ